วันนี้มายุจะมาพูดเรื่อง อินเตอร์แอคทีฟ คุมะ จากคลิปคอนเทนต์แห่งอนาคต มายุก็ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งมาที่น่าสนใจคุมะ ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับคลิปของเราได้คุมะ คอนเทนต์แนวนี้มีมาตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีก่อนแล้วคุมะ แต่คลิปที่ยอดนิยมที่สุดเป็นคลิปปี สองพันสิบเก้า ยอดวิว สิบสอง ล้านวิวคุมะ และก็มีช่องอื่นๆที่เป็นช่องต่างประเทศได้ทำคอนเทนต์แนวๆนี้เยอะแยะเลยคุมะ คอนเทนต์ที่มายุว่าคือเป็นคลิปเล่นเปียโนคุมะ ท่านผู้ชมสามารถเล่นเปียโนบน YouTube ได้ มายุเห็นว่าน่าสนุกดีเลยลองทำบ้างคุมะ จากคลิปเล่นเปียโนบน YouTube ที่มายุได้อัพลงไป สามารถต่อยอดไปทำคลิปแบบอื่นๆได้อีก เช่น กลอง ไวโอลิน กีตาร์ เครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ แต่คอนเทนต์แนวนี้สามารถต่อยอดไปได้มากกว่านี้คุมะ มายุขอเรียกว่าคอนเทนต์ทางเลือกแล้วกันนะคุมะ จากคลิปที่มายุลง แค่กดเลขศูนย์ถึงเก้าจะออกมาเป็นเสียงโดเรมีคุมะ แต่ถ้าเราเอาเลขศูนย์ถึงเก้ามาทำเป็นเกมล่ะคุมะ เกมทางเลือกจะไปซ้ายดีหรือขวาดี ทำเป็นเกมจีบสาว หาทางออกจากเขาวงกต หรือทำเป็นหนังสั้นแบบ Netflix เป็นคอนเทนต์ที่ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับคลิปของเราได้คุมะ แค่คิดก็น่าสนุกแล้วคุมะ มายุก็อยากทำคลิปแบบนี้นะคุมะ แต่มายุไม่มีเวลาทำ เพราะต้องใช้ทั้งแอนิเมชันทั้งกราฟิก ถ้าจ้างคนอื่นทำก็เปลืองเงิน ทำเองก็ไม่ค่อยมีเวลาแถมไม่สวยอีกคุมะ แต่มายุอยากเห็นคลิปแนวๆนี้ ถ้าทำได้มันคงน่าสนุกน่าดูเลยคุมะ คลิปทางเลือกบน YouTube มายุก็เคยเห็นอยู่ แต่มันไม่ได้จบในคลิป ต้องไปต่อคลิปสองคลิปสามอีกคุมะ ถ้าอยากดูก็ไปดูที่ Netflix ก็ได้คุมะ Netflix ยังทำแค่สิบกว่าเรื่องเอง สงสัยจะไม่นิยมอย่างที่มายุคิดคุมะ แล้วเกมทางเลือกก็มีเยอะแยะคุมะ ซื้อมาเล่นเองก็ได้ ไม่เห็นต้องทำเองเลย อย่างเกม Detroit Become Human Heavy Rain The Witcher หรือพวกเกมมือถือ แอปเครื่องดนตรีก็มีคุมะ ไม่เห็นจำเป็นต้องเล่นผ่าน YouTube เลย ถ้ามายุจะทำเกมแบบนี้บ้าง ก็คงทำไม่ได้คุมะ ตัวเกมกว่าจะเล่นจบ ตั้งร้อยชั่วโมงขึ้นคุมะ ขนาดมายุเองอยู่ในฐานะผู้เล่นยังใช้เวลาเล่นนาน ถ้ามายุเป็นผู้พัฒนาเกมก็ต้องใช้เวลานานกว่านี้ อีกไม่รู้กี่เท่าคุมะ แต่ถ้าเป็นคลิป สามถึงห้า นาที ไม่ว่าใครก็ทำได้คุมะ แถมใช้เวลาเล่นไม่นาน มันก็เป็นการสร้างความแปลกใหม่ มายุจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคุมะ ช่วยด้วยมายุหลงทาง ท่านผู้ชมช่วยมายุหาทางออกทีคุมะ ว่ามายุจะเลือกทางไหน มีทางออกให้เลือกสี่ทาง ท่านผู้ชมจะเลือกทางไหนให้มายุคุมะ มายุก็ไม่ได้จะมาขายไอเดียหรอกนะคุมะ ไอเดียนี้มีคนทำมาสิบปีแล้วคุมะ มีคนทำมาตั้งสิบปีแล้ว ทำไมมายุเพิ่งมาเห็น มายุก็ไปดูตามช่องคนไทย ก็ไม่มีช่องไหนทำ หรือมายุหาไม่ดีเองคุมะ นอกจากคลิปเปียโนที่มายุลงแล้ว มายุก็อยากจะทำเสียง original นะคุมะ เปลี่ยนจากโดเรมีเป็นคุมะ คุมะ คุมะ จริงๆแล้ว YouTube เขาไม่ได้รองรับเกี่ยวกับคลิป interactive คุมะ ทำได้เต็มที่แค่กดเลขศูนย์ถึงเก้าเท่านั้น แบบสอบถามโฆษณาก่อนดูคลิป หรือจะเป็นวิดีโอแบบสามร้อยหกสิบองศาคุมะ ถ้าเป็น YouTube สมัยก่อน สามารถลิงก์ไปคลิปอื่นๆได้หมด นอกจากตอนท้ายคลิปคุมะ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ท่านผู้ชมอยากจะทำคลิปแบบ Netflix บ้าง ต้องทำยังไงคุมะ อย่างแรกท่านผู้ชมต้องไปเช่าแพลตฟอร์มสำหรับทำ Interactive Video ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อเดือนคุมะ ส่วนใหญ่คลิปพวกนี้จะอยู่ในแบรนด์ชั้นนำคุมะ เช่น อีเกีย ขายเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์แต่งบ้าน บริษัทขายรถ แนะนำส่วนต่างๆภายในรถ การที่บริษัททำคลิปให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมกับคลิป นอกจากจะทำให้ท่านผู้ชมดูคลิปนานขึ้นแล้ว ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการขายสินค้าขึ้นไปอีกคุมะ นอกจากเสียเงินเช่าแพลตฟอร์มแล้ว คนที่เข้ามาดูคลิปต้องดูผ่านเว็บไซต์ที่เราเอา ยู อาร์ แอล ของวิดีโอที่เราสร้างใส่เข้าไปคุมะ ต่อให้คลิปของเราจะน่าดูยังไง ถ้าไม่มีคนคลิกเว็บไซต์ก็จบคุมะ นอกจากเรื่องนี้จะดูไกลตัวไปหน่อย มายุจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะคุมะ มายุทำคลิปสอนทำอาหาร ก็จะมีคำถามขึ้นมาให้ท่านผู้ชมตอบคุมะ ส่วนผสมทั้งหมดมีกี่ชนิด มายุใส่ส่วนผสมอะไรไปแล้วบ้าง ทำคลิปเกี่ยวกับการศึกษา สอนการปฐมพยาบาล ทำช่องท่องเที่ยวแฟชั่น tie-in สินค้ายังไงให้คนสนใจคุมะ มายุก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคุมะ สุดท้ายนี้วิดีโอแบบ interactive เป็นการนำเสนอทางเลือกใหม่ ที่จะเปลี่ยนการดูคลิปแบบเดิมๆ ที่ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมแค่การรับชมเท่านั้น แต่การดูคลิปแบบ interactive ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับเส้นเรื่องนี้ได้คุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุ โอเนไกชิคุมะ